ตายตายตายเออ เออเออ โอ้ย
กูยิงมันหลายนัดแล้วเราไป
ตาย
สวย
โห อุ้ยอุ้ยโอ้ย สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Deadside แล้วผมก็อยู่กับเอ่อ ดอมินิกทอเรตโต จากเกม
สวัสดีแม่
<laughs> จากจากเกม Left four Dead ใช่ไหม จากคลิป Left four Dead
เออ
<laughs> เกม Deadside นี่ก็เป็น
ไม่แม่งเรียนออนไลน์
เออ เกม Deadside นี่ก็เป็นเกมเอ่อที่เปิดใหม่ เป็นเกมเปิดใหม่นะที่ผมว่ามันค่อนข้างดูน่าสนใจนะเอามาเล่นแก้ขัดแทนเอ่อ DayZ ได้เลย เป็น DayZ ฉบับคนจนอ่ะนะ แต่แค่มันไม่มีซอมบี้ แล้วเกมนี้มันจะมีบอทเป็นแบบเป็นคนอ่ะ เป็นคนเดินไปเดินมา แต่ว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ยมันก็จะยิงเราเลย เป็นมันเป็นเหมือนโจรอ่ะ เป็นเหมือน bandit ในเกมอ่ะ
อืมใช่ละ
อ่ะแต่ตอนนี้เราก็เพิ่งเข้าเกมมาก็มีของนิดๆหน่อยๆนะ เกมนี้ก็มันเป็นเกมใหม่ใช่ไหม ใหม่ปะว่ามันเปิดมาได้แปดเดือนมันถือว่าใหม่ปะ
ไม่ใหม่แล้วแหละ
ไม่ใหม่แล้วนะ เอ่อ
อ้าว
อะไรวะเนี่ย
ไม่ละเขาเขาจะพัฒนาอยู่
ใช่ ตอนนี้มันมันเกมมันคือเกมมันกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาแล้วตอนเนี้ย กดเข้าเซิร์ฟมาแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคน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 
เฮ้ยเฮ้ย ไม่พูดพร่ำทำเพลง ยิงแม่งเลย ไอ้เหี้ยดอมเขาไม่มีของเลยนะดอม ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อะไรวะ จู่ๆจะมาก็มา
ไม่ว่าจะมิตรหรือศัตรู
โลกนี้มันช่างโหดร้ายจริงๆ ไอ้เหี้ยของเขาไม่มีของเหี้ยอะไรเลยไปยิงเขาทิ้งเลย
โลกวะ เออมันมีมีดนะเว้ยมึงเอาอย่าเว้ย
โอ้เอออย่ามันจะแทงเราอย่าจะแทงเรา
ที่รอจิ้มไข่แดงเขา สองแฝด
อ๋อแล้วเกมเกมเกมเอ้ยลูกซองว่ะ เกมนี้คือมันมีระบบ craft ของ craft เลยนะแต่ว่าผมยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ใช่เพิ่งมาศึกษา
ใช่
ไม่ได้ศึกษาแม่งมีแต่ไล่ยิง
<laughs>
อ้อยอ้อยกระตุก
อ้อยอ้อย
โอ้ย
คือตอนนี้เซิร์ฟมันค่อนข้าง ping นะท่านผู้ชมก็คือมันเป็นเซิร์ฟเหมือนเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะที่ผมเล่นอยู่
อืม
เอ่อจุดหมายต่อไปที่จะไป ไอ้ตรงนั้นมันคืออะไรวะมันคือ airdrop หรอหรืออะไรวะ
ชิวเขียว
เหลืองๆอ่ะ
เออไปไหม
มันไกลมากเลยนะ
สามรูสามรูนึง
สามกิโลเหรอ โอเคงั้นไปเลย เดี๋ยวผมขอตัดไปจนตอนที่ถึงตรงนั้นแล้วกันนะโอเคครับตัด <laughs>
โอ้ ตายโคตร
สองสต็อก อ๋อเสื้อนี่แม่งมี จำนวนที่ใส่ของ ก็คือเสื้อที่ใส่ที่ดีอยู่แล้ว โอ้
รู้รู้ ได้ละเฮ้ยโดดลงน้ำ
เจ็บไหม
อืม
เฮ้ย
ไม่เจ็บ
เอาบ้างเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรกัน
แม่งไม่สมจริงเลยน้ำไม่กระเพื่อม ลบลบลบ
เฮ้ย
เอ้ยเราจะไปไหนเนี่ย
ไปนี่ไง เอ่อตรงเหลืองๆอะ airdrop อะสองกิโล ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปจะไป
นี่นี่ คือกู คือกูสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลยว่ะกูคิดกูกลัวว่าแถวนี้อาจจะมีพวกกองโจรเดินอยู่ข้างถนนไงก็ไม่รู้อะดอม
ระวังหัวจะได้วะเนี่ย จะได้ตะโขบนะว่ะ
เออน่าจะมีคา คาโศบทุยสโคบคาโศบพี่อะไร
ซ่องกองทางไกล
ซ่องกล่อง เกมนี้เอฟเฟกต์ ค่อนข้างสวยนะฮะดู
แนะนำอย่าอย่าหยิบระเบิดครับ
<laughs> เออใช่แนะนำจะหยิบระเบิดคือก่อนนั้นเนี่ยพวกผมเข้ามาเล่นกันแล้วสักสักนิดนึงอ่ะแล้วเจอระเบิดอ่ะแล้วระเบิดไม่อย่างเชี่ยเลยทุกคนคือเมื่อเขาคือกดปั๊บอ่ะมันมันไม่กดมันไม่ง้างแช่เว้ยคือกดปั๊บก็คือขว้างเลยเว้ย <laughs> แล้วมันโดนระเบิดตัวเองตายอย่างอย่างโง่เลย เสียงปืน
กูไม่ได้ยินอย่าง
กูได้ยินเสียงปืน
กูหิวน้ำ กูมีน้ำ
กูมีน้ำเออกูมีน้ำกูมีน้ำกูทิ้งน้ำให้กูทิ้ง กินน้ำก่อน ได้ไงเนี่ยได้ยินเสียงปืนจริงด้วยรอม ได้ยินยัง
เออได้ยิน
ไปดูดิไปดูดิเราจะเราจะซ้ำตัวกันเราอาจได้ของเซ็ตใหญ่เลยก็ได้นะเว้ย
ไปไปไป
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
สโคปไม่ต้องมุ่ง
ข้างหน้ากูบ้านบ้านหลังเขียวๆเนี่ยรอม
ไม่ได้เห็นแล้วสโคปไม่ยุ่งมุ่งแต่ยิง เฮ้ยมีศพ
ใช่ใช่ มันอยู่ในบ้านเรามันอยู่ในบ้าน มันอยู่ในบ้านอ่ะ ชาร์จเลยไหม
ระวังระวังมันมันดักรออยู่มันดักรออยู่
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเอาว่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะดอม
เรื่อง มีเรื่อง
เออไอ้เชี่ยคือมันยิงตายหมดเลยเหรอเนี่ย
แม่มันยิงตาม มันเก่งไงแต่ว่ามันไม่เก่งเท่ากู
<laughs> ไอ้เชี่ยนี่
รักเธอเท่าไร
คือท่านผู้ชมครับคือตอนนี้ในแผนที่นี่มันไม่มันไม่มีจุด airdrop นะคือเราเราก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็แสดงว่า airdrop น่ะมันมีคนเก็บไปแล้ว คือตอนเนี้ยคือผมว่า เราจะออกผจญภัยในโลกกว้างคือเราจะไปผจญภัยใช่ไหมหาอะไรใหม่ๆหาคนหาอะไรใช่ปะแล้วก็ปล้นสะดม คือเราจะเดินทางน่ะเราจะเป็นสายโจรนะเราจะเป็น bandit แบบเต็มตัวเลย
หาค่าคนดีกว่า
ใช่เราจะเราจะฆ่าคนกันนะ
แม่งยังไม่มีกระเป๋าเลย
เออใช่คือที่อยากได้ตอนนั้นคือกระเป๋ามึงกระสุนปืนพกกูมีมีมีร้อยสามสิบสามนัดจีสัสไอ้เหี้ย
เออ
เอาไป
กระสุนปืนยาวกว่ามีนี่ร้อยสามสามนัดคือกัน
ลูกซองสี่สิบเจ็ดนัดเนอะ ยิงกันลูกบวชอ่ะกูบอกเลย
แต่แม่งปืนกลน้อยสุดว่ะ ปืนกลกระสุนน้อยสุด
เออ คือผมอ่ะอยากได้ เอ เค สักกระบอกเว้ยตอนเนี้ยคือเจอแต่ปืนพกกับลูกซองอ่ะ
ปืนพกก็แรงอยู่นะ
ใช่ปืนพกแรงอยู่ แต่มันยิงยากรู้สึกว่าปืนดีค่อนข้างยิงยากนะ มันมัน
ไม่มีเป้าต้องต้องเล็งเอง
ใช่มันมัน มันไม่มีเป้าแล้วมันก็มองไม่เห็นวิถีกระสุนด้วยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เอาไว้
แต่มันก็ แต่เสียงเกมค่อนข้างชัดเจนนะ
เล่นไหนก็มาขึ้น เกมวิ่งซิมูเลเตอร์
เกมวิ่ง simulator จำลองการวิ่งงั้นเหรอ เกมเนี้ยมันมันสามารถ craft ของแล้วก็สร้างบ้านได้ด้วยนะทุกคน ถ้าเราเจอบ้านที่มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมแปลกๆนี่ไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้านในแบบในเกมแน่นอนนะคือบ้านคนเลยนะ
เออ ของเรา เราเล่นแค่ชีวิตเดียวแล้วก็
แต่มีแค่ชีวิตเดียวเลยชีวิตเดียวเลยเราสมจริงเลยเออ
สมจริงไง
พอตายปั๊บลบเกมทิ้งเลยไงดอมพอตายปั๊บลบเกมทิ้งเลยไง
อ่ะปุ๊บ
มันไม่ได้ต่ออีกเลย
เออลบเกมเลยสองร้อยไม่เล่นเลยเออ
เกมสองร้อยไม่เล่นเลยเว้ย
จริงไง
มันวิ่งเข้าไปตรงไหนอะตอนที่มึงเห็นอะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่กลาง
เฮ้ยเอาเอายิงมันดิ เออเออเอออุ้ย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 กูเจ็บกูเจ็บอุ้ย เฮ้ย อ้อ
มันมันตายมันตาย
กูตายกูตาย
คุย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ทำไมมึงกากจังอะ
คัดคัดก่อนคัดก่อน ผมเจอ bandit ผมเจอ bandit มันเดินเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นมันมันคือมันเดินขึ้นไปบนโดนอะ เอ้ยข้างบนมีคนตาย หุย bandit ระยะนี้แหละไม่พลาดแน่ เปี้ยงตายหนึ่ง เปี้ยงอ่ะเอออ่ะอ่ะ อืม
เออ
อืม
พี่มันแท้
เอ้ยมึงยิงแม่นจังวะมึงจะยิงแม่นเกินไปแล้วเออเออมึงยิงแม่นเกิน เอ้ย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 
เออเออ
อืม เอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดน
วิตายมันมุมดิยานะ
อืม เฮ้ยยิงไม่โดนอะไรกัน อืม โอ้โอ้ เฮ้ยตายหนึ่งอุ้ย กูเกือบตาย ใส่กระสุนดิ คืออย่าลืมนะทุกคนคือถ้าเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรเนี่ยคือเราต้องเอาของจากกระเป๋าก่อนเฮ้ยเจอแล้ว ตาย
ไว้
ใส่ดีดีกว่า เออเอ้ยมันมีเงินอ่ะโอ้มันมีเงินเยอะมากเลยดอม
เออ ซื้อของได้เลยถ้า
ใช่ เกมนี้คือเกมนี้มันซื้อของได้ด้วยนะทุกคน มันจะมีร้านขายของอ่ะที่มันเป็นอ่าวหายไปไหนวะ มันจะมีสัญลักษณ์เป็นร้านขายของขึ้นมาในแมปอ่ะ
ร้านเงินดอลลาร์
ใช่ เฮ้ย ปลาเก๋านี่ไงปืนกล ได้ปืนกลแล้วเว้ย
เลย
ในที่สุดฮะเราก็มี เอ เค ทุกคน เอาว่ะถึงเมื่อกี้จะตายไปว่ะถึงกระสุนสองร้อยนัดเมื่อกี้นี้จะไม่ได้ใช้ก็เถอะนะ <laughs> เฮ้ยตอนนี้เราเราแม่งโคตรพับจีเลยว่ะดอมไอ้เหี้ย เชี่ยดูการแต่งตัวดิ
ทหารชัด
เออ ถึงเราจะตายนะถึงเราจะตายแล้วแกแบบว่า ตายไปอ่ะแล้วเราก็กลับมาได้ของเยอะกว่าเดิมอ่ะก็คุ้มนะคุ้มกับการตายมันเป็นแค่แบบว่าแบบลองอ่ะก็แค่ลองอ่ะตอนนี้เอาจริงแล้วไง
ๆอืม
ใช่ไหมดอมใช่
ใช่แหละ
<laughs> ใช่แหละ คือในเกมนี้ของทุกอย่างนะพวกเกาะพวกอะไรก็สามารถใส่ของได้นะแต่เกาะที่ผมใส่อยู่ อะไรวะ
ไม่มีอะไร
แต่ว่าเกาะเกาะที่ผมใส่อยู่นี่มันเป็นแบบเออมันเป็นเกาะที่แบบเป็นเกาะจ๋าเลยอะแบบว่าใส่ใส่ของไม่ได้เลย เปลี่ยนมุมมองนะทุกคนการเปลี่ยนมุมมองก็คือการคลิกเมาส์กลางนะตรงลูกเลื่อน ทำไมเพิ่งมาบอกก่อน
ครับไปไป ดูการซักผ้าครับ
เออ
เออ โอ้ผมมีปืนพกผมมองซิ
อ๋อคือทุกคนคือข้างใต้ปืนของเรานะมันจะมีบอกว่าปืนเราสามารถใส่อะไรได้บ้าง
เอสแปดห้า
คือปืนผมอะทุกกระบอกเลยใส่สโคปไม่ได้สักอันเลยนะตอนนี้ แย่บ้าเลย โอ้ยมาถึงก็มีประเด็น อ๋อ เอ เค กูได้ใช้แล้วทีเนี้ยมาเลย
กลัวเราสู้เขาไม่ได้เว้ย
ไม่เราสู้ได้ดิวะเราเป็นกองโจรเราเป็นกองโจรเลยนะดอม
จนจนเที่ยสองคน
เออ ขนาดขนาดคิดน่ะเป็นแค่มีแค่คนเดียวก็ยังเป็นจอมโจรคิดได้เลยนะเว้ย
เออ
มันยิงกันอยู่ตรงไหนวะ
การ์ตูนมีสมอง
มันอยู่ในโรงงานข้างหน้าเราปะวะ ไอ้ดอมนู่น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  หมดแม็กหมดแม็กหมดแม็กเอ้ยมันจะวิ่งซิกแซกทำไมดอมดอมดอม เออ
เออกูตาย
เอาเอา มึงตายได้ไง
มึงยิงกูมึงยิงกูเหรอ
เอาเอากู เอากูยิงโดนมึงเหรอ
เว้ย
ก็มันวิ่งซิกแซกอะกูก็เลยสาดแม่งหมดเลย
เว้ย
มาใหม่มาใหม่คัดก่อนคัดก่อน คือทุกคนเกมเนี่ยมันเป็นระบบที่สมค่อนข้างสมจริงนะก็คือ เวลาในเกมเนี่ย
สมจริง
คือมันค่อนข้างช้าเว้ยก็คือแทบจะเป็นเวลาจริงๆในในโลกเลยเว้ยในในหนึ่งวันน่ะก็คือผมเคยเล่นเล่นทั้งวันนะเล่นทั้งวันก็กว่าจะมืดก็ประมาณห้าโมงเย็นในชีวิตจริงอ่ะเล่นตั้งแต่เช้าอ่ะ คือในที่ที่เห็นเห็นผมถ่ายก็คือผมถ่ายนานมากเลยนะแต่ว่า กว่ามันจะมืดดิทุกคนดูดิอ่ะเวลาประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณในเกมน่าจะประมาณห้าโมงนะ ประมาณนั้นแต่ว่าในตอนนี้ตอนนี้มันจะบ่ายสองแล้วที่ผมถ่ายอยู่ ฮ่าดอมมาแล้ว ลองฟาร์มไหมกูเฝ้าของอยู่กูยังไม่ได้ไปฟาร์มไม่ได้ไปดูของเลย ข้างในนี่มีอะไรวะ เอ้ยข้างในนี้มีอีกศพไอสัตว์ทำไมศพมันเยอะจังวะ ไฟแช็กเอามาทำแปะอะไรโอ้โหดอมศพเพียบเลย นี่มันจะบอกว่ามันเป็นซ่องโจรของจริงเลยอะ เชี่ยดอมตรงนี้มันเป็นซ่องโจรของจริงนี่หว่า
แสดงว่ายังมีคนอยู่
เฮ้ยดอม ข้างบนนี่มีกระเป๋า
mission หายแล้วแสดงว่าเราโหดสุด
ใช่เราโหดมาก เอ้ยมี airdrop ดอมเอ้ยเอ้ย
เต้เต้สองคนสองคนข้างใน
เฮ้ยเฮ้ย เชี่ย
เต้เต้เต้ระวัง
เฮ้ย ตายตายตายเออ เฮ้ยเฮ้ย เออ อืมโอ้ยโอ้ยโอ้
สวยสวยสวย
โอ้
ข้างบนข้างใน
อืม มาจากไหนวะ หุยเงิน เงิน กูเก็บเงินกูโลภเงินมาก พันหก
ไปซื้อของ
โห เมื่อกี้กูเผลอกดเปลี่ยนปืนอ่ะไอ้เชี่ยเอ้ยกูโลก กินข้าวก่อนเลยเวลาโดนยิงต้องกินข้าวทุกคนเลือดจะได้เพิ่ม พวกเรานี่มันโจรของแท้เลยว่ะเฮ้ยรอบนี้เราไม่ตายว่ะ เฮ้ย เออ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 เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยข้างบนก็มีอีก โอ้ย
ได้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 อยู่ได้อยู่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ยมันเยอะจังวะ เอ้ย
มีมีมีกูยิงมันหลายนัดแล้วตรงไป
ตาย
เออสวย
โห อุ้ยอุ้ยโอ้ย ไอ้เชี่ยน้องกูจะตายอ้า
มันเป็น mission
เฮ้ย
เห็นไหม
โอ้ย
บอทเยอะมาก
คือพวกเนี้ยมันเป็นเป็น bandit ที่ผมเป็น bot เป็น เอ ไอ นะ bandit ที่ผมเล่าให้ฟังตอนตอนเริ่มคลิป อาจจะมีอีกก็ได้ นี่อาจจะเป็นจุดฟาร์มชั้นดีเลยก็ได้นะ
แม่งยางเข้ามายืนอยู่หกเจ็ดคน
เออ โอเค เดี๋ยวพวกเราจะวิ่งไปไอ้ตรงนั้นต่อเลยนะสองกิโลสองกิโลห้าร้อยเมตร ตรงแดงๆ
เออ
เดี๋ยวผมขอตัดช่วงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอคนเจอคน โอ้โอ้เป็นตี้เลยล้อมเป็นตี้เลยล้อมอุ้ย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 มันเยอะมากเลยล้อมอุ้ย
นี่นี่นี่ ผมช่วยมึงอยู่
โอ้ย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 ตายแน่กูตายแน่กู
ยิงได้หลายนัดละ
ตาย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  ตายหนึ่งเอ้ยสวย
ตายตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีอีกมีอีกมีอีก
ตายตายล่วง
ตาย
โอ้โห จู่ๆก็โผล่มาอะไรวะเนี่ย
โอ้
ชิดแม่เดี๋ยว
เดินโง่
มันโหด ชมรมนักกีฬาเหรอดูชุดแม่งดิ
ๆไอสัตว์ครูพละแก๊งครูพละ
ยังขวาละ เฉย เพิ่งได้กระสุน เอ เค มา หมดอีกแล้ว กูพันยาก่อนเลย
ยิงยากมากอ่ะ
ใช่เกมมันยิงยากมากเลยทุกคนคือ วิถีกระสุนก็มองไม่เห็นเว้ยแถมปืนแม่งโคตรดีด
อืม อืม
ผมต้อง save กระสุน เอ เค ไว้ว่าต้องใช้ยาวๆแล้วนะ โอ้โห ระหว่างการเดินทางนี่ไม่ไม่รู้ว่าจะเจออะไรกันบ้างนะทีนี้
ยิงจะตายเลยดิ
อันตรายมาก คือจู่ๆแม่งก็โผล่มา บ้านที่ผมบอกอะที่มันเป็นแบบที่ผมบอกว่าเป็นเป็นบ้านคนอะ เนี่ยเว้ยมันจะเป็นแบบนี้เว้ย ถ้าเจอบ้านลูกทรงสี่เหลี่ยมๆแปลกๆอะ เนี่ย นี่คือบ้านของคนเฮ้ย
นี่
ยิงเหรอ ตกใจหมด อ๋อแม่งมีใส่รหัสด้วย
มันสร้างใหญ่จัง
เออถ้าถ้ามีระเบิดนี่น่าจะบึ้มได้อยู่นะ เป็นบ้านไม้โง่ๆหลังนึง
บึ้มตัวเองไงสัส
เออ
บึ้มตัวเองไงสัส
เออบึ้มตัวเองคือผมไม่แนะนำให้เล่นระเบิดนะทุกคนถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะเกมเนี้ย <laughs> ผมโดนหมดแล้วเว้ย
เอาไปหัดเล่นดีกว่า
ใช่ใช่
ไอ้ไอ้เดี๋ยว
ทุกคนครับ วิ่งมาราธอนแล้วยังต้องว่ายน้ำมาราธอนอีกอะ ยังต้องว่ายน้ำอีกเหรอกูวิ่งมาถึงขนาดนี้แล้ว อะไรวะ
แม่นเข้าแวนหน้ามาราธอน
เออ ดูดูดิ การว่ายน้ำที่สมจริงนี่มันอะไรกันดำน้ำได้ไหม เอ้ย มันว่ายน้ำไม่ได้แต่ว่ามันเอา
จำไม่ได้
มันมันโยกมุมกล้องลงน้ำได้
อยู่ข้างหน้ากูว่าข้างหน้า
เต็มตัวเต็มตัว ทางซ้ายมือดอมทางซ้ายอยู่ทางซ้าย เสียงปืนมันทุกที่เลยว่ะดอม
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
เจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ
ค่ายทหารค่ายทหาร เออมัน เป็นแบบมองเก็บของเก่าๆอ่ะ เนี่ยต้นแทงน้ำท่อน้ำ
เอ้ยหรือว่าหรือว่ามันอยู่ข้างในนี้วะดอมระวังนะ
ว่าย ซอมบี้แลนด์มาสลับชาวลินล่ะ
มีซอมบี้ด้วย
ปัง เฮ้ยลองลงไปดูดิ
เออเออ
น่าสนใจ
น่าสนใจ
จะไม่มี object อะไรวางระหว่างทาง ไม่มีอย่างเลย
เฮ้ยมันลงไปลึกได้แค่ไหนวะเนี่ย โอ้
เออลองไปดูดิ
ลึกมากดอมลึกมาก
เออลึกมากเลย
หรือว่านี่อาจจะเป็นซ่องโจรของจริงวะ โอ้
ก็รู้ว่ามันใช่มันอยู่อย่างเดิมแท้บ่เมื่อยดิขึ้นบันได
ข้างล่างนี่มีอะไร
จะลึกไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมันยังลึกอีกเหรอเฮ้ย
ไม่มีอะไร
เอ้า
แม่มึงอะเฮ้ยเปิดได้
เฮ้ยเฮ้ย ระวังระวัง เฮ้ยเฮ้ย ดอมดอมเห็นไหมน่ะ
เฮ้ยกูจะตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
มียาไหม
ตายอีกหนึ่งดอม
กูนั่งไม่ได้หรอ
อุ้ยมันเยอะมันเยอะมาก อุ้ยกูสู้กูสู้ โอ้ยอุ้ย โอ้โอ้โอ้ตายตายกูตายตายแน่กู
หลบเข้ามาหลบเข้ามา
เฉย
กูจะตายแล้วเลือดกูเหลือสอง
ตายตายอีกหนึ่ง
ปิดแม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวภาพ
เชี่ย ยังมีอีกว่ะ
เสื้อ หาเสื้อเก่าๆแล้วกูยียีข้ามของ
หาอยู่หาอยู่ เฮ้ย เอ็ม พี ห้า ดอม ดอม เอ็ม พี ห้า มาเล่นดิ นี่นี่นี่ เอ็ม พี ห้า เริ่มเจอของดีแล้วว่ะ โห
เฮ้ยเสื้อเสื้อแล้ว
มันเอาเสื้อมาฉีกได้ใช่ไหม
อืม เสื้อมาฉีกมันได้สองอัน
คือถ้ามันถ้ามันคับได้ถ้ามันคับได้ทำให้กูด้วย ทางนี้ดอมตามกูมามาทางนี้ ดอมข้างหน้าข้างหน้ามีคนดอมคนจริงๆเลยดอม
กูว่ากูต้องลองออกฉีกเสื้อตัวนี้แล้วล่ะ
ใช่ใช่ต้องต้องคับเว้ยเดี๋ยวกูดูให้กูดูให้ต้องต้องคับแล้วแหละ
เออ
ทำได้เหรอ
ไม่รู้
เสียสัตว์นี่ คือแม่งมีแต่ยาเว้ยมี เอ้ยไม่ไม่ต้องการยา
แม่มึง ขับก็ได้
เอา ข้างล่างนี่มันมีคนจริงๆเว้ย
ตายก็ตายรถไป
ไป
ที่จบคลิปแล้ว
เอาวะ มันอยู่ทางขวามือนะดอม
เฮ้ยตรงนี้เลยตรงที่เรายิงมันมา เนี่ย
ใช่ตรงนี้เลยเว้ย
หยุด หยุดนี่คือการปล้น
ตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย ดอมมึงตายไหม ดอม ดอม ดอมเป็นไงบ้างวะดอม
กูกำลังไปสู้มัน ตายแล้ว
ใครตายมึงตายเหรอ
ตายแล้ว
มันมันเหรอ
กูตาย
ไอ้เชี่ยเอ้ย ทุกคนครับเอาเป็นว่า part นี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องไปเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มของก่อนผมจำได้นะมันคือแถวๆนี้นะเดี๋ยว เราจะมาฟาร์มของใหม่แล้วไปตะลุยที่ตรงนั้นใหม่นะคือแบบเลือดเราเลือดกับยาเราไม่พร้อมอ่ะวันนี้จบไปแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวรับชมกัน part หน้าต่อไปเราจะไปผจญภัยกันยาวๆเลยครับบ๊ายบายครับผม